หลายคนเวลามีเงินมาเนี่ยสามารถจะใช้ก่อนแล้วค่อยมาออม ซึ่งเป็นจริงๆ mindset ที่ผิด คุณควรจะเรียนรู้เรื่องการลงทุนและการนำเงินออมไปลงทุน เพื่อจะสร้างผลตอบแทนที่ดี การที่คุณจะมีความมั่งคั่ง คุณจะมีความชีวิตที่สุขสบาย ตอนที่คุณเกษียณแล้วเนี่ยหนังสือเล่มนี้คือหนังสือออมจากน้อยเป็นร้อยล้านเนี่ยเป็นหนังสือที่จะทำให้คุณเข้าใจเรื่องการลงทุนแบบง่ายๆ แล้วนอกจากนี้หนังสือเล่มนี้ก็ยังมี QR code ก็จะเชื่อมไปถึง YouTube ซึ่งเป็นส่วนที่ผมจะมาขยายความในหนังสือเล่มนี้ และสำหรับท่านที่อ่านแล้วแบบมีข้อสงสัยก็สามารถที่จะมาเขียนไว้ใน YouTube ของผมได้ แล้วก็ผมก็มาตอบให้อีก ก็เหมือนกับเป็น Interactive เป็นหนังสือที่สามารถที่จะ ผู้อ่านที่สามารถจะติดต่อผู้เขียนได้ด้วย ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์
น่าทึ่งนะ เด็กหนุ่มที่แบบ ก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาพ่อแม่ก็ไม่มีฟังเขาพูดเนี่ยนะคะเขาออกเล่มที่2แล้วเวลานี้นะคะเขาเขียนดีมาก
เกษียณเร็วเกษียณรวย ถ้าเกิดเกษียณแล้วยังไม่รวยนะคะ จะได้มีโอกาสมาตั้งต้นใหม่ แล้วก็เด็กๆเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะเอาไปเป็นแพลตฟอร์มของชีวิตได้ด้วย อันนี้คือเรื่องที่สำคัญทำให้คนไทยรู้จักการออม แล้วก็การลงทุนไปพร้อมกันค่ะ
น้องเขาเก่ง น้องเขาเก่งแล้วเขาก็ จุดหนึ่งที่ใช่ก็คือจุดที่คุณกิ๊ดเขาบอกว่าคนไทยต้องเปลี่ยน mindset ต้องเปลี่ยนวิธีคิดมันจะมีหลายอย่างที่เราคิดกันมาแล้ว ระบบโลกมันไม่เหมือนเดิม
รู้สึกว่ามันต้องเริ่มเร็วหน่อยนะคะเขาก็เริ่มตอนที่เขา ทำปริญญาตรีที่จุฬานี่พี่ก็อาจจะยังไม่สายเกินไปเขาก็บอกว่าทำได้อายุ60แล้วก็ยังทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พยายามนะคะว่าหามาเท่าไหร่เนี่ยจะต้องมองว่าเราจะต้องคิดออมก่อนนะคะแล้วเราค่อยมาบริหารจัดการในส่วนที่เหลือในการที่จะใช้ไม่งั้นเราจะเพ้อเจ้อเราจะไปเรื่อยๆแล้วมันจะไม่เหลือจริงๆ